กราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่จาก การประปานครหลวงที่ได้เยี่ยมชมบริษัท Dimet สยาม และ ร่วมพูดคุย เรื่องผลิตภัณฑ์ของบริษัท Dimet หวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะสรรสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งสีทาอาคาร สีกันสนิม สีสร้างลายด้วยประสบการณ์ยาวนานมามากกว่า สี่สิบ ปี มาตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบัน สนใจผลิตภัณฑ์สี หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์